สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาอัปเดตไอ้ทุเรียนที่ผมปลูกใหม่ได้ประมาณ 2-3 เดือนครับ ที่ว่าผมใส่จอกครับ อันนี้ที่ว่าผมใส่จอก แล้วก็ตอนนี้มันก็ย่อยสลายไปหลายครับ แล้วก็ต้นนี้ผมตั้งแต่ปลูกนี่ผมใส่น้ำหมักปลาทะเลครับ เทื่อเดียว แล้วก็ใส่จอก แล้วก็ผมก็บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยอีก เพราะว่าผมปลูกใหม่ผมบ่กล้าใส่พวกปุ๋ยเคมี ผมก็เลย ตอนปลูกผมก็เลยใส่น้ำหมักปลาทะเล ตั้งแต่งวดพุ้น งวดแรกเลยครับ งวดปลูกตอนแรกเลย แล้วก็เอาจอกมาคลุมดินไว้ ยอดก็งามอยู่ครับ อันนี้ได้ 2 เดือนกว่าหรือ 3 เดือนนี่แหละครับ 2 เดือน 2 เดือนกว่าครับผม ตอนนี้นะ ก็ต่อไปก็เดี๋ยวผมก็สิ ถ้ายอดมันเดินดีจั่งซี้ก็เดี๋ยวผมอีกใส่น้ำหมักปลาทะเลเพิ่มเข้าไปอีก แต่ว่าจอกนี่ <coughs> จอกเริ่มย่อยสลายไปหลายแล้วครับ ก็สิใกล้สิเบิดฝนพุ้นละครับ ใกล้สิเบิดฝน ผมก็สิเอามาคลุมอีก เพราะว่ามันสิได้ช่วงที่หน้าหนาวนี่ มันก็สิเป็นการคลุมดินเพื่อบ่ให้ใบมันร่วงพร้อมครับ นี่ นี่สิประมาณนี้ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งต้นอื่นนำ เพิ่นสิว่า เอ้า มันคือบ่พาไปเบิ่งต้นอื่นแหน่ คือเบิ่งแต่ต้นเดียวแท้ นี่ครับ นี่เด้อครับ นี่ อันนี้คือจอกที่ผมเอามาใส่ครับ เริ่มย่อยสลายไปแล้ว นี่ นี่ผม ตอนนั้นอันมีพี่ๆในเพิ่นแนะนำมาให้ผมเอาห่างจากต้นมาหน่อยหนึ่งครับ ตอนนี้ผมก็เอาออกมาจากต้นครับ แล้วก็เดี๋ยวพามาเบิ่ง นี่ นี่ ก็งามอยู่ครับ ถือว่าได้แนวทางที่ดีครับผม ได้แนวทางที่ดี ได้ความรู้ที่ดี บางเทื่อผมบ่รู้ แล้วก็มีพี่ๆหลายคนเพิ่นก็คอมเมนต์ แล้วก็แนะนำมาครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ๆครับ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งยอดอีก ต้นนี้อีกครับ ต้นนี้ก็แตกแดงเลย นี่ครับ แฮ่ มีขี้กะปอมพร้อมครับ หรือว่าภาษากลางกิ้งก่า นี่ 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 นี่ครับพี่น้อง อ้าว ไปแล้ว <laughs> นี่ ต้นนี้ก็กำลังแตก นี่ครับ นี่ ถ้าบ่ นี่ผมให้เบิ่ง นี่ครับ จอกที่ผมเอามาใส่ครับ นี่ละ เพราะตอนแรกอะผมย้านมันชื้น แล้วมันไอ้นี่ ผมย้านมันเป็นเชื้อรา ผมก็ ครับ ก็ได้คำแนะนำจากพี่ๆ หลายๆ ท่าน ที่เพิ่นคอมเมนต์มา บอก เออ บ่เป็นหยังดอก หรือว่าไอ้นี่ แต่ส่วนตัวผม ผมก็เลยว่าจาก หลายๆ ท่านก็ให้กำลังใจ แล้วก็ผมก็เลยว่า ถ้าบ่ลองเฮาก็บ่ฮู้ครับ นี่ ตัวนี้อีก ครับ นี่ นี่ หญ้ารอบข้างก็สิบ่ค่อยขึ้นหลายพร้อมครับ นี่ ลองเบิ่ง ต้นนี้ก็ใบก็กำลังสิแก่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวก็สิแตกยอดใหม่ ก็เดี๋ยววันนั้นกับผม มื้อนี้ผมก็สิใส่ปุ๋ย ใส่น้ำหมักปลาทะเล เพราะว่าตั้งแต่ปลูกผมใส่น้ำหมักปลาทะเลไปเทื่อเดียว แล้วก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์อิหยังอีก เพราะว่าผมย้านฮากมันเน่าครับ นี่ นี่ ก็อยู่นี่ผมปลูก ที่ปลูกใหม่อยู่โซนนี้ปลูกไปอยู่ประมาณ 30 กว่าต้นครับ 30 กว่าต้น ป๊าด ต้นนั้นคือ อันนี้คักแท้ เดี๋ยว ต้นนี้ก็กำลังใบแก่ครับ กำลังสิแตกยอดใหม่ นี่ นี่ อันนี้กำลังสิแตกยอดใหม่ อันนี้ก็ใส่คือกัน นี่ นี่ อันนี้ผักนี่ นี่แหละ เบิ่งต้นนี้ โอ้ นี่ <laughs> ตอนที่ผมเอามาปลูกตอนนั้นมันต้นมันเป็นยังยอดยังบ่ทันได้แก่เท่าใดครับ คือยอดมันก็อ่อนๆ อยู่ นี่ กำลังแตกยอด กำลังไอ้นี่ใหม่เลยครับ นี่ นี่ กำลังแตกยอด ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีครับ แล้วก็เป็นความรู้ที่ดี ก็ถ้าพี่ๆ ผู้ใดอยากลองเฮ็ดเบิ่งครับ ก็บ่เสียหายนะ ส่วนตัวผมว่าผมบ่เสียหาย ก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ลองก็บ่รู้ ก็ยอมละครับ ยอมที่ว่า ตายก็ตาย ตายก็ปลูกใหม่ <laughs> แต่ถ้าเฮาบ่ลองเลย เฮาบ่ก้าวขาย่างเฮ็ดเบิ่งเลย เฮาก็บ่รู้ เฮาก็รู้แต่เก่าๆ เฮาก็บ่มีความรู้ใหม่ครับ ส่วนตัวผมนะ ครับ อันนี้คือส่วนตัวผม คือถ้าผมบ่ เพราะว่ากะเพิ่งปลูกใหม่ครับ ก็ถ้าว่าเป็นมือใหม่ก็ว่าได้แหละ นี่ เดี๋ยวผมก็สิใส่น้ำหมักแล้ว เดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้กะ เดี๋ยว เนี่ย อันนี้ อ่ะ ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน กะจั่งใดกะ ผู้ใดที่อยากลองเบิ่งครับ อยากทดลองลองเบิ่งกะดี ผมก็ว่าผมทดลองเบิ่งแล้ว ผมก็ว่าดีครับ เพราะว่าผมบ่ได้ใส่ปุ๋ย ก็คือปลูกใส่น้ำหมัก แล้วก็คือฮากมันยังบ่ทันได้เดิน ผมก็เลยบ่กล้าสิใส่ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์อย่างอื่น ก็ใส่แต่น้ำหมักอย่างเดียว เพราะว่าน้ำหมักนี่ ผมเห็นหลายๆ ท่านเพิ่นแนะนำว่าน้ำหมักปลาทะเลนี่มันเป็นช่วยเร่งราก เร่งยอดครับ ผมก็เลยใส่แต่น้ำหมักอย่างเดียวตั้งแต่ปลูก ก็เดี๋ยวมื้อนี้ผมก็สิใส่น้ำหมักเพิ่มเติมครับผม กะจั่งใดก็ขอฝากไว้นำเด้อครับผม บ้านสวน ณัฐธิญาครับผม ขอบคุณครับ